สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง เพิ่นกำลังปลูกเห็ดฟางเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เห็ดฟาง โอ้ย อันนี้ปุ๋ย เอาปุ๋ยใส่นำติ ปุ๋ยนี่เพื่อเร่งให้ดอกโตติ หรือว่าเร่งให้ออกดอกไว
ดอกโตจ้ะ
ให้ดอกโต แล้วก็การปลูกเห็ดฟางก็จะเป็นแบบนี้เด้อค่ะ เพิ่นก็เอาขี้แป้งมันมาเนาะพี่น้องเนาะ กากมันเนาะค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะ กากมัน เพิ่นเอากากมันมาที่นี่ เพิ่นก็มาเหยียบใส่บล็อกนะคะ ใส่บล็อกเป็นก้อนๆแบบนั้นเด้อค่ะ พี่น้องเห็นบ่ ก็จะมีปุ๋ยคอกใส่ด้วย แม่นบ่
จ้ะ
ใส่ปุ๋ยคอกด้วย แล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดกรงแบบนี้ เพื่ออิหยังฮู้บ่พี่น้องคะ แม่คำตันสิบอก กรงแบบนี้เพิ่นถ้าเอาผ้ายางนี่มาปกคลุมเด้อค่ะ ผ้ายาง เมื่อวางกรงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สิเอาผ้ายางขึ้นคลุมนะคะ เพื่อให้ดอกเห็ดสวยงามนะคะ นี่จะพามาดูตรงนี้ นี่ค่ะ มาเบิ่งตรงนี้นะพี่น้องเด้อ อันนี้คือแล้วๆ นะมา จักมื้อแล้วค่ะนี่ จักมื้อแล้วหม่องนี่ 3 มื้อ บ่แม่นสิพอตัดใยแล้วบ่ โอ้ ตัดใยแล้ว เดี๋ยวก็ได้เก็บแล้วพี่น้อง ใหญ่ไวๆ เด้ค่ะ พี่น้องค่ะ พามาเบิ่ง นี่ค่ะ แม่คำตันก็มีความรู้นิดนึงในเรื่องเห็ดฟางเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราต้องการอยากให้ดอกของเขามีสีดำนิดๆ เนาะ ตรงผ้ายางนี่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ปล่อยให้ลมเข้าเนาะค่ะเนาะ ให้ลมเข้านิดๆ นะ ให้ลมเข้าไปนิดนึง แล้วมันก็จะได้ดอกสีคล้ำๆ จักหน่อยเนาะ บางตลาดเพิ่นก็บ่ต้องการดอกสีดำเด้อพี่น้อง บางตลาดเพิ่นก็ต้องการสีดำเนาะ ถ้าบางที่ก็จะเป็นสีขาวล้วนๆ เนาะ ถ้าเป็นสีขาวล้วนๆ ก็สิบ่ปล่อยลมเข้านะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา ขยันค่ะทุกคน ทำได้หมดเลย เนี่ย พื้นที่อันกว้างใหญ่จะไม่ปล่อยไว้ สิบ่ปล่อยไว้ ปล่อยถิ่มพี่น้องคะ ผู้ใดว่าคนอีสานขี้คร้าน มาเบิ่งแหน่เป็นหยัง ดูคือหยังนี่ เบิ่งแหน่ค่ะ นั่นเห็นบ่ค่ะ ทีนี้ก็จะโรยปุ๋ยคอกลงไปด้วยนะคะ ทุกคน ปุ๋ยคอกนี่ก็เพื่อสิให้ดอกเขาโตเนาะ ไออะไรนะ ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยยูเรียนี่กับปุ๋ยวิทยาศาสตร์เนาะ ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ก็เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เพิ่มความร้อนนะคะ คันฮ้อน คันอ้าวดี ดอกเห็ดก็สวยงาม ถ้าอากาศหนาวจะบ่โอเคเด้อค่ะ เห็ดฟางนี่ เพิ่นมักอากาศร้อนๆ นะคะ อากาศร้อนๆ นี่ทางออกเบิดสู่อันละค่ะนี่ เดี๋ยวตอนเก็บเด้อค่ะ พี่น้องสิพามาชมอีกที่หนึ่งเด้อค่ะเนาะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการปลูกนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็มีมาฝากไว้แค่นี้นะคะ ทุกคน ขอบคุณมากมายสำหรับการรับชมนะคะ